เจอร่างแตงโมนิดาแล้วหลังโผล่ให้พี่ชายเห็นขณะขับเรือหาน้องสาว จากกรณีการพลัดตกเรือของนักแสดงสาวแตงโมนิดาในช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่ยังคงเป็นปริศนาให้ครอบครัวได้สงสัยว่าแตงโมพลัดตกน้ำไปได้อย่างไรโดยขณะนี้เกินเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วในการหายตัวไปของนักแสดงสาวชื่อดังหลังพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ท ล่าสุดมีรายงานว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เจอร่างแตงโมนิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยพี่ชายของแตงโมเป็นผู้ขับเรือไปเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพราะเห็นร่างของน้องสาวพอดีขณะขับเรือ